สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันนะครับ ประจำวันอาทิตย์ช่วงเช้านะครับ ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนบาร์เซโลนาในเอลกลาซิโกสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ คืนนี้เวลา 3 ทุ่ม 15 ดีมากๆ ดีมากๆนะครับ เวลาโอ้โหงั้นก็หลังจบเกมมาเจอกันเลยทันทีนะครับ ส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องจู๊ดกันหน่อยนะครับ คือจู๊ดเนี่ยเหมือนจะใกล้ที่จะได้เข้ารับการผ่าไหล่แล้วนะครับ คือบางคน ยังไม่รู้เนาะว่าจู๊ดเนี่ยยังไม่ได้ผ่านะครับไหล่นะ คือเขาเนี่ยรักษาตามอาการมาเรื่อยๆนะครับ เป็นปีแล้วมั้งนะครับเขาบอกว่าครั้งนี้น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จู๊ดเนี่ยควรที่จะต้องผ่าแต่เป็นช่วงเวลาไหน เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ รวมไปถึงแผนที่อลอนโซจะเล่นนะครับ ก็คือจะใช้จู๊ดเป็นกองกลางตัวกลางนะครับ คือเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนั่นแหละนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่จู๊ดมันจะเป็นแบบตัวสอดแทรกเข้าไปยิงเนาะ แล้วก็ไปดูข่าวโรดิโก้กันหน่อยนะครับ ยิ่งนานวันนะครับ ผมต้องบอกเลยนะข่าวโรดิโก้ย้ายยิ่งแบบหนาหูขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หนึ่งด้วยช่วงนี้นะครับ คืออันเช่เริ่มใช้อาดากุแลเยอะขึ้น 2 คือโรดิโก้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ ว่าตัวเองอ่ะไม่มีความสำคัญกับทีมมากขนาดนั้น จะจริงหรือวะ เดี๋ยวพาไปดูเนื้อหากันนะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับบาร์เซโลนานะครับเอลกลาซิโกเวลา 3 ทุ่ม 15 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆเหมือนเดิมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะ เมื่อวานเรามาเจอกันช่วงเย็นเนาะวันนี้มาเจอกันช่วงเช้าเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยมันจะเตะนะครับ มันก็ต้องมาเจอกันเร็วๆก่อนนะ โอเคก่อนอื่นนะครับ ผมขอพาทุกคนไปดูที่โปรแกรมนี้ดีกว่า <laughs> นอกเรื่องกันหน่อยนะครับ ชาบีอลอนโซนะครับเลเวอร์คูเซ่นจะเตะกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ PPTV ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ น่าจะมันนะครับ บางคนที่ไม่เคยได้ดูการเล่นของอลอนโซแบบเต็มรูปแบบ ผมว่าเกมนี้เนี่ยไปดูกันก่อน คือเขาเตะตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เราเตะตอน 3 ทุ่ม 15 อย่างน้อยนะ ดูได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งเดียวอ่ะผมว่าพอแล้ว นะ คือตอนนี้ ทางไบเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ไปแล้วนะครับเมื่อคืนก็ชูโล่ไปแล้วนะครับโล่แชมป์ไปละเรียบร้อยไม่ใช่ถาดนะเขาบอกว่าไม่ใช่ถาดเขาเรียกว่าโล่แชมป์นะครับ นั่นแหละนะครับผมมันก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็อลอนโซก็ประกาศออกจากเลเวอร์หลังจบซีซั่นแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูแมตช์นี้มันก็แมตช์ใหญ่เหมือนกันนะทางฝั่งเยอรมันเนี่ยนะครับผมว่าลองไปดูวิธีการเล่นแบบแผนการเล่นของอลอนโซกันหน่อย นะยิ่ง PPTV ถ่ายทอดสดด้วยเนี่ยมันแน่ๆนะครับ อ่ะขอพาไปเริ่มที่จู๊ดเบลลิงแฮมนะฮะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตของมาก้าซึ่งมาก้าเขาอัปเดตอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแบบแผนที่จะใช้จู๊ดในฤดูกาลหน้านะในการคุมทีมของอลอนโซนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือการผ่าไหล่ นะครับเรื่องแรกก่อนนะครับมาก้าบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับวางแผนที่จะให้จู๊ดเบลลิงแฮมนะฮะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในฤดูกาลหน้าทีมเชื่อว่าจู๊ด ไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยจะทำให้ทีมมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับเนื่องจากเขาถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบนะที่สร้างเกมรุกและการป้องกันจากแดนกลางได้นะครับ คือผมต้องบอกแบบนี้แผนแบบนี้ถ้าสมมุติว่าจะเอาจู๊ดไปเล่นน่ะ เอื้ออำนวยนะต่อชาบีลอนโซ อันนี้แน่นอนครับ เพราะว่าอะไรตั้งแต่อันเช่มาคุมตั้งแต่จูดเข้ามาเนี่ยอันเช่ให้จูดเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวสูง นะครับก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นแหละเบอร์10เบอร์10นะครับ อย่างน้อยๆก็คือ8กึ่ง10แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าจะให้จูดเป็น8 8เลยนะฮะ8ขนาดแท้เพราะว่าอะไรถ้าอลอนโซมาแล้วเล่นหลัง3จริงอ่ะ อันนี้แหละนะครับอันนี้แหละสิ่งที่ มันจะไม่มีสล็อตสำหรับตำแหน่งที่จูดเล่น คืออลอนโซหลัง3กับเลเวอร์เนี่ยเขาใช้กลางรุกคู่จริงนะครับแต่ถ้าอลอนโซมาอยู่ที่นี่เขาจะไม่ใช้กลางรุกคู่เขาจะใช้ปีก2ข้างแล้วก็หน้าเป้า1และกลางคู่นะครับผมแล้วก็จะมีวิงแบ็ก2ข้าง นี่แหละแผนที่เขาจะเอามาเล่นกับเรอัลมาดริดคือ 3-4-3 นะครับคือบางคนบอกโอ้มันก็เหมือนเลเวอร์หรือเปล่า มันก็อาจจะเหมือนในมุมหนึ่งแต่ตัวผู้เล่นนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับฟลอเรียนเวียสนะเขาก็เล่นในตำแหน่งอันที่จริงอ่ะฟลอเรียนเวียสเล่นในตำแหน่งจูดเลย นะแต่ว่าเราไม่ได้มีกลางรุกอย่างนั้น เราไม่ได้มีกลางรุกอย่างนั้น 2-3 คนนะครับบางคนบอกเอ้ยอาด้าก็เล่นได้นี่เฮ้ยบราฮิมดิอาสก็เล่นได้นี่ใช่ครับแต่ผมคิดว่ามันมีวินิซิอุสนะมีโรดิโก้กรณียังไม่ออกนะยังมีโรดิโก้อยู่เนี่ยผมว่าอลอนโซต้องเลือกใช้อยู่แล้วครับ อาด้าเนี่ยผมว่าจะได้ลงเยอะขึ้นแต่ผมว่ามันจะได้ลงเป็นตำแหน่งแบบปีก นะครับไม่ว่าปีกขวาหรือว่าแบบไอ้หน้าตัวขวาเนี่ยผมว่าจะได้ลงเป็นแบบนี้ นะและจูด ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเสียของหรือเปล่าคือแบบนี้ครับจูดอะ ไอ้ที่จริงอะที่เขา เริ่มเล่นมาก่อนเขาเล่นเป็น6กึ่ง8นะครับด้วยซ้ำอะ คือเบอร์8อะตอนแรกเขาเกิดมาด้วยเบอร์8นั่นแหละนะครับแล้วเขาเล่นกึ่ง6กึ่ง8นะครับปีสุดท้ายกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาเล่นเป็น8กึ่ง10เนี่ยแหละอันนี้โดดเด่นขึ้นมาเลยปีนั้นอ่ะปีสุดท้ายเด่นขึ้นมาเลยแล้วมาดริดก็ไปเซ็นมานะครับมาเล่นกับมาดริดเบอร์10จ๋าเลย นะแต่เป็นเบอร์10แบบยุคใหม่ นะครับ แต่อลอนโซจะกลับ <laughs> จะเอาเขากลับไปเล่นเป็นเบอร์8ซึ่งลองคิดดูนะจะยืนคู่ใครอ่ะ เราลองคิดเล่นๆนะ 3-4-3 เนี่ยเรายังไม่ต้องคิดแบบเต็มรูปแบบ formation ก็ได้คิดแค่ว่ากองกลางนะฮะรวมไปถึงวิงแบ็กเนี่ยจะเป็นใคร จูดคู่กับบัลเบเด้เหรอมันจะไม่มีกลางรับเลยนะจูดคู่กับชูอามินี่เหรอโอ้โหเสียดายบัลเบเด้ <laughs> เห็นไหมมันจะมีอีกมุมหนึ่งเป็นแบบนั้นอ่ะเพราะว่าวิงแบ็กขวามันน่าจะเป็นเทรนต์ นะครับที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ได้ด้วยอ่ะแบบนี้แหละมันจะตอบโจทย์นะครับให้กับทางอลอนโซ วิงแบ็กซ้ายอันนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเป็นฟรานนะครับหรือว่าจะเป็นเมนดี้หรือว่าจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ หรือให้จูดเล่นวิงแบ็กซ้ายเหรอ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะ แต่คือจูดมันต้องเล่นเกมรับเยอะขึ้น นะครับคือจูดอะเกมรับก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมหมายถึงว่าถ้าเล่นวิงแบ็กอะเขาก็ต้องขึ้นริมเส้นสุดลงสุด ทั้งรุกทั้งรับเหนื่อยนะ ยังคิดภาพไม่ออก นะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีนะว่าเราจะได้วิงแบ็กซ้ายหรือเปล่า นะครับอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกนะครับเป็นเกี่ยวกับการผ่าไหล่อันนี้เป็นทางผู้สื่อข่าวโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสบกนะฮะบกของมาก้าเองเนี่ยแหละเขาออกมาบอกเรื่องเกี่ยวกับการผ่าไหล่ที่เลื้อรังอยู่นะครับเขาบอกว่าการผ่าตัดไหล่ของจูดเบลลิงแฮมอยู่ในแผนของทีมนะฮะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนะสำหรับในตอนนี้แต่ทุกอย่างบ่งชี้ว่ามันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ก็มันไม่ช่วงเวลาที่ดีจริงด้วย <laughs> ช่วงซัมเมอร์โอ้โห ซัมเมอร์เดี๋ยวเราไปฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะ ถ้าผ่า คือเอาจริงๆอ่ะรูดิเกอร์ก็ผ่าไปแล้วนะครับจูดผ่าไปถ้าจูดผ่านะผมบอกเลยนะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพสโมสรโลกเนี่ยไม่ได้เล่น มาเล่นอีกทีก็คือนู่นเลย แบบไอ้ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลไปเลย นะครับ นะแต่ในทิศทางนี้ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเห็นหลายๆสื่อเขาก็หลายๆสื่อแล้วนะทางฝั่งสเปนนะครับเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงนี้จริงว่ะช่วงซัมเมอร์ที่ได้ผ่าไหล่ข้อดีคือ หาย น่าจะหายแน่นอนล่ะนะครับไม่ต้องเลื้อรังละนะแต่ข้อเสียคือ มันไม่ได้เล่นอ่ะในช่วงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ยเพราะว่าอยากได้ถ้วยอ่ะ นะครับ อ่ะและไปต่อกันที่เรื่องราวของโรดริโก้กันหน่อยนะครับอันนี้ก็ยังคาลังคาซังนะฮะยังเป็นข่าวที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่า จะไปหรือจะอยู่หรือจะยังไงนะครับผมเพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าโรดริโก้คิดว่าตัวเองก็ยังไม่สำคัญนะครับ ข่าวของโรดริโก้ในวันนี้นะครับมาจากผู้สื่อข่าวกาลอสกาปิโอนะครับจากมาก้าซึ่ง ผมลองไปดูผู้ติดตามเขาแล้ว แค่หลักหมื่นอยู่ ผมว่า ยังต้องรอฟังไปก่อนนะครับผม คือสื่อเนี่ยเป็นสื่อมาก้าจริงแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าความน่าเชื่อถือเขามีเท่าไหร่ นะครับ อ่ะมาดูเนื้อข่าวที่เขารายงานหน่อยนะครับเขาบอกว่าโรดริโก้ไม่พอใจกับบทบาทของเขาที่เรอัลมาดริดนะครับในฤดูกาลนี้ซึ่งเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในอันดับรองจากวินิซิอุส เอ็มบัปเป้นะฮะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมทำให้เรอัลมาดริดครับเชื่อว่าหากโรดริโก้ได้รับข้อเสนอเดียวกันนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโรดริโก้อาจจะตอบรับข้อเสนอในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของโรดริโก้เลยนะครับซึ่งทำให้แมนซิตี้เนี่ย เคยพยายามคว้าตัวของเขาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับส่วนซัมเมอร์นี้นะครับเขาบอกว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่า โรดริโก้เหมือนความคิด เริ่มถอยจากสโมสรมาเรื่อยๆคือยังไงคือแบบคิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มไม่สำคัญละนะครับอันเนี้ยคือยังถูกรายงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับว่าโรดริโก้คิดว่าตัวเองเริ่มไม่สำคัญ ถ้าแกย้าย จริงนี่คือ น่าเสียดายนะพูดตรงๆว่ะคือโรดริโก้เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นพึ่งงานให้กับกองหน้านะ ที่ช่วยแบบ support คือเหมือนเขาเป็นพระรองอ่ะพูดตรงๆอ่ะเหมือนเขาเป็นพระรองในกองหน้า นะครับคนที่แบบสปอตไลท์สองมันก็จะเป็นวินิซิอุสเอ็มบัปเป้อะไรพวกนั้นใช่ไหมแต่โรดริโก้อ่ะถ้าไม่ใช่แฟนมาดริดอ่ะก็จะบอกว่าโรดริโก้ไม่ค่อยเก่งนี่หว่าอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าโรดริโก้แม่งเก่งนะแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะสปอตไลท์ไม่เฉิดฉายไม่ส่องไปที่เขาอ่ะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็เก่งอ่ะ และถ้าหากเขาจะย้ายอ่ะเพราะว่าเขาอยากไปพิสูจน์ที่อื่นว่าเขาก็เป็นตัวหลักเขาก็เป็นตัวที่สปอตไลท์ส่องเขาได้เนี่ย ผมว่าก็ไม่ผิด แต่ถามว่าเสียดายไหมโอ้โหโคตรเสียดาย ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าโรดริโก้จะย้ายนะครับให้ฟังหูไว้หูก่อนอย่างที่บอกมาจากผู้สื่อข่าวคนนี้เนี่ย ซึ่งนานๆทีนะฮะที่เขาจะรายงานทีผมก็ให้ฟังไว้ก่อนละกัน นะครับและไปปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับผมเวลา สามทุ่มสิบห้า เวลาดีมากนะครับผมเป็นเอลกลาซิโก้สุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ เราไม่พูดละที่ผ่านมา <laughs> เอลกลาซิโก้ในฤดูกาลนี้ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะ1โหล <laughs> เราไม่พูดละนะครับผมอ่ะไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาของโค้ชฮันซี่ฟลิกนะครับปัจจุบันก็รั้งจ่าฝูงนะมีคะแนนห่างจากชุดขาวเนี่ยอยู่4แต้มนะครับเกมนี้นะฮะจะได้เล่นในบ้านนะครับซึ่งเป็นเอลกลาซิโกสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับ จะไม่สามารถใช้งานนะกุนเด้เบอร์นาวนะครับกาซาโดและตอเรได้นะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับในส่วนของเลวานเนี่ยแล้วก็เบลเด้นะครับอเลฮันโดเบลเด้รอเช็คฟิตก่อนเพราะว่าเกม ล่าสุด ที่แพ้อินเตอร์นั่นแหละนะครับเลวานก็ลงมาแต่ช่วงท้ายนู่นเลยนะครับยังไม่รู้ว่าเกมนี้เลวานพร้อมหรือเปล่านะครับ ฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่นะครับ หากอยากใกล้กับการลุ้นถ้วยลาลิก้าให้มากขึ้นนะครับต้องชนะเท่านั้นในเกมนี้ซึ่งยากมากๆและอาจจะแทบเป็นไปไม่ได้ นะเกมนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานกาบาคาวมิลิเตาเมนดี้กามาวิงก้าและอาราบาได้นะฮะปิดซีซั่นไปแล้วด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะ รวมไปถึงรูดิเกอร์ที่ปิดซีซั่นจากการโดนแบน1นะครับแล้วก็ไปผ่าเข่าไปผ่าขาด้วยนะครับ2นะฮะก็ปิดไปด้วยกันหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ไปดู squad list กันหน่อยนะครับในเกมนี้อันเช่ก็เอาเด็กๆจากกาซิยาไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินเซจิโอเมสเตรนะครับกองหลังนะครับบาสเกตไบเยโคฟรานกาซีอาเซซิโอยูเซฟเลเคดิมนะครับผมแล้วก็มียาโคโบรามอนนะครับ มิดฟิลด์นะครับผมก็เป็นเบลลิงแฮมบาเบเดโมดริชชูอาเมนีอาดากีแลและดานี่เซบายอสนะครับกองหน้านี้มีเจ้าหนูคนนี้เพิ่มเข้ามานะครับบิ๊กตอมมุนยอสนะครับ วินิซิอุส เอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกบราฮิมและบิ๊กตอมมุนยอสนะครับไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เอาไปเฉยๆ นะครับเกมโคตรใหญ่แบบนี้ใช้ก็ตาย ไปดู line up 11 ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมย้ายตัวแป๊บนึง โอเคนะครับ ก็เขาให้มา 4-2-3-1 ชนกันนะอันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นก่อนนะอาจจะไม่ใช่แผนแบบนี้ 100% ก็ได้หรืออาจจะเป็น 100% ก็ได้นะครับ ฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับผมบาร์เซโลนา 4-2-3-1 นะครับเชสนี่เฝ้าเสานะครับมาตินมาติเนสคูบาซี่กราเซียนะ back four นะครับกองกลาง2คนนะครับแฟรงกี้เดยองนะฮะคู่กับเปรดี้นะครับกองหน้าตัวรุกทั้งหมดนะครับราฟินยาดาดี้โอโมนะฮะลามีนยามาลและแฟรันตอเลสเดอะชาร์กนะครับ ของเรานะครับ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับทีโบกุกตัวเฝ้าเสานะครับเทพบาสเกตนะผมว่าอาจจะได้ลงจริงว่ะเพราะว่าอะไร ผมว่าเขาใกล้จะออกจากทีมแล้วอะนะอันเช่อาจจะอยากให้ลงไปก่อน <laughs> แต่เกมนี้มันไม่ควรเสี่ยง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับชูอาร์เมนี่คู่กับอาเซนซิโอนะครับแล้วก็ฟรานกาเซียแบ็กซ้ายนะครับกองกลาง2คนนะครับเซบายอสกับบาเบเด้นะครับตัวรุกทั้งหมดนะครับอาดากุแลปีกขวาวินิซิอุสซ้ายนะครับเบลลิงแฮมกลางรุกแล้วก็คียันเอ็มบัปเป้หน้าเป้านะครับ อย่างที่บอกนะครับเอลกลาซิโก้สุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ แล้วมันไปจบที่เล่นในบ้านเขาอ่ะ มันยากตรงนี้แหละนะครับว่าจะไปชนะเหรอโอ้โห เป็นแฟนบาซ่าบอกโอ้โหจะชนะเหรอ แทบเป็นไปไม่ได้นะฮะ สมตุ้ยบอกเราอาจจะแบ่งแต้มนะในมาดริดทอล์คคุยกันเมื่อวันศุกร์นะครับเราอาจจะแบ่งแต้ม 2-2 ผมฟันธงไป 2-1 เราเฉือนชนะเพราะว่า ทางบาซ่าเนี่ยเล่นเต็มนะฮะ120 นาทีมายังเชื่อ เหมือนเดิม <laughs> โอ้โหมั่นใจว่ะนะไม่รู้ทัวร์จะลงหรือเปล่าผมยังเชื่อเหมือนเดิมนะมันต้องลุ้นกันหน่อยป่ะคือ มันช่องมาดริดอ่ะมันก็ต้องเชียร์มาดริดอยู่แล้วอ่ะเอียงมาที่มาดริดอ่ะถ้าเป็นช่องบาซ่าก็เอียงไปที่บาซ่าใช่ไหมแต่จะเอียงมากเอียงน้อยอ่ะมันอยู่ที่ <laughs> ความเขาเรียกไงความเอียงของแต่ละคน <laughs> มันไม่เท่ากันนะครับผมแค่ 2-1 แค่นั้นแหละ นะครับทุกคนคิดเท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ และไปปิดท้ายด้วย บทสัมภาษณ์นะฮะก่อนเกมของอันเชลติกันหน่อยนะครับอันเชบอกว่ามันเป็นเกมที่พิเศษเสมอนะเมื่อเราเนี่ยพบกับคู่แข่งที่มีความปรารถนาที่จะชนะอยู่ตลอดอย่างบาร์เซโลนานะครับนอกจากนี้มันยังเป็นเกมเอลกลาซิโก้นัดสุดท้ายของฤดูกาลด้วยและบาร์ซ่าเนี่ยไม่ได้เล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก อันนี้เหน็บเหรอ ไม่ได้เล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย <laughs> ทีมกำลังทำผลงานได้ดีนะพวกเขาฝึกซ้อมได้ดีและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราต้องทำเรามีแรงบันดาลใจและตื่นเต้นนะสำหรับเกมนี้นี่เป็นเกมสำคัญมีการเดิมพันสูงและเราเนี่ยมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเรามีความเชื่อ เราคิดว่าเราเนี่ยทำได้ในเกมนี้เชื่อเขาไว้นะอันเช่นะ มันจะยากมากนะเหมือนกับเกมอื่นๆที่เจอกับบาร์เซโลนานั่นแหละแต่ณสุดท้ายทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจที่จะพยายามเอาชนะให้ได้ในเกมนี้นะครับ ในเกมแบบนี้คุณต้องทำผลงานให้ดีและเกมรับเนี่ยต้องดีมากๆด้วยเพราะบาร์เซโลนาเนี่ยจะกดดันคุณในครึ่งสนามของตัวเองเพื่อไม่ให้คุณเนี่ยได้คลื่นบอลเลยนะครับก็ที่เราเห็นอยู่ตลอดนั่นแหละนะครับวิ่งเพลสดักบอลอยู่ตลอดนะฮะ คุณต้องใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของพวกเขานะเพราะไม่มีทีมไหนหรอกนะที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเนี่ยมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีการเดิมพันมากมายเหมือนกับเราเนี่ยแหละ และคุณต้องจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ดีนะจังหวะเกมรับและเกมรุกให้ดีเช่นเดียวในกับเอลกลาซิโก้นะครับ แล้วก็คำถามเกี่ยวกับชาบี อลอนโซมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ถามแล้วนะอนาคตอันเช่เพราะว่า คือนักข่าวก็ประมาณว่ารู้ละอันเช่จะออกนะครับ แต่อลอนโซเนี่ยนักข่าวอันนี้จริงอ่ะเขาพยายามจะถามว่าคุณคิดยังไงถ้าอลอนโซมาคุมต่อจากคุณเนี่ยคุณโอเคไหมหรือว่าคุณรู้สึกดีใจกับเขาไหมแต่อันเช่ไม่ได้ตอบแบบนั้นอันเช่ตอบว่าชาบิลอนโซ ผมอ่านเจอว่าเขาเนี่ยกำลังจะออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาทำผลงานที่นั่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากและมีโอกาสมากมายที่จะได้ร่วมงานกับเขา เพราะเขาเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเขาคือหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลก ถ้าอันไหนที่จะแกะจากบทสัมภาษณ์เนี้ยแล้วฟังว่าพูดถึงชาบิลอนโซว่าจะได้ร่วมงานกับมาดริดเนี่ยก็คือที่อาเช่บอกว่า เขาก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับเราตรงนี้แหละ แค่นี้ ส่วนอื่นนี่คืออ๋อเขาจะออกแล้วเหรอ <laughs> แค่นี้แหละ นะครับอ่ะมารอดูกันคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังเกมมาคุยสดทันทีเลยนะครับอ่ะก่อนไปนะครับเดี๋ยวผมขอพาไป ดูแมตช์นี้หน่อยนะครับตำนานนะครับอันนี้ไม่ได้มีใครฝากประชาสัมพันธ์นะเพราะว่าเขาประกาศกันอยู่แล้วนะครับผมวันที่7มิถุนายนนะครับผมเป็นตำนานเรอัลมาดริดนะครับจะปะทะกับตำนานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ดูแค่ปกเนี่ยโอ้โหก็น่าดูแล้วนะ ถามว่ามีถ่ายทอดสดไหมถ้าเป็นช่องทั่วไปไม่มี แต่ผมว่าให้ไปลุ้นที่เว็บไซต์ Official ของสโมสร อาจจะถ่ายทอดสดฟรีเพราะแมตช์นี้มันไม่เชิงว่าเขาต้องขายขนาดนั้นนะครับขายการถ่ายทอดสดเหมือนประมาณว่ามันเป็นการกุศลด้วยนะครับเขาเลยเอาตำนานมาเตะด้วยกัน นะถ้าจะลุ้นก็ไปลุ้นรอดูนะครับที่เว็บไซต์ Official ของสโมสร นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีหลังเกมจบเอลกลาซิโก้นะครับและอย่าลืมอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมไปดูชาบิลอนโซด้วยนะครับตอน 20:30 นนะดูแค่ครึ่งเดียวพอหลังจากนั้นมาดู มาดริดกับบาร์ซ่าในเอลกลาซิโก้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละ1ไลค์1แชร์เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวหลังจบเกมไลฟ์สดแน่นอนมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ